สวัสดีครับท่านที่เคารพ อันนี้เป็นยูเทิร์นแบบสมัยใหม่นะครับ ยูเทิร์นได้ตลอดเวลาแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ยูเทิร์นสมัยใหม่นะครับ ถนนไฮเวย์ทุกสายควรจะเปลี่ยนยูเทิร์นแบบเก่าให้เป็นสมัยใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้ยูเทิร์นแบบเก่านะครับเนี่ยตรงเวลาจอดรถมันจะบังกัน การพัฒนาถนนแบบเก่าเนี่ย เขาจะทำทางหลักข้ามทางรองนะครับทำสะพานหลายๆแห่งจะทำสะพานข้ามไฟแดงเพื่อหนีรถติด แต่จริงๆแล้วเนี่ย การทำสะพานข้ามเนี่ยมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เฉพาะรถทางไกลรถท้องถิ่นไม่ได้อะไรเลย ถ้าทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบนี้นะครับจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ท้องถิ่นก็ได้ ทางไกลก็ได้ถ้าทำแบบนี้ทางไกลจะวิ่งข้างบนแต่ข้างล่างก็ยังติดยาวนะครับเพราะปัญหาที่เขาทำไฟแดงเนี่ยเพราะว่ามันมันรถมันจะเลี้ยวขวา อ่าฉะนั้นต้องเปลี่ยนแบบนะครับถ้าเปลี่ยนแบบเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบนี้นะครับอตอนนี้เรามีไฟแดงอัจฉริยะแล้วด้วย ทุกๆแยกไฟแดงเนี่ยเราทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยสองข้าง ห่างออกไปข้างละหนึ่งกิโลหรือกิโลครึ่งสองกิโลก็ได้แล้วแต่สถานที่ ถ้ามันติดโบราณสถานติดบ้านคนก็เลยออกไปถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องไกลก็ได้อะตัวอย่างที่เขาระยาเนี่ย ติดโบราณสถานเนี่ยก็เลยไปให้เลยหน้ามอลำไพไปตรงสถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดอะตรงนั้นป่าทั้งนั้นน่ะก็ไปทำยูเทิร์นเกือกม้าตรงนั้นน่ะมันห่างไปกิโลครึ่ง จากคิชกูฏออกมาก็เลี้ยวซ้ายไปขึ้น เกือกม้าแล้วก็กลับมากิโลครึ่งเข้าลักษักชมูลไปเข้าจันไป ตรงนี้ออกจากลักษักชมูลจะเข้าไปคิชกูฏก็เลยมาตรงสะพานเลยตลาดคลองถมมาตรงนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไกลเพราะทางนี้ไม่ติดอะไร มาสักประมาณสักห้าหกร้อยเมตรก็ได้แล้วก็ขึ้นสะพานยกระดับเกือกม้าข้ามไป การแก้ปัญหารถติดที่เขาระยาเนี่ยมันง่ายง่ายอ่ะทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองตัวไม่ติด ชาวบ้านไม่คัดค้านไม่ติดโบราณสถาน อ่า ถ้าจะไปทำแบบอื่นน่ะติดทั้งโบราณสถานชาวบ้านคัดค้าน เวลาสร้างก็ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้างถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยไม่ต้องปิดถนนเลยนะครับ จะสะดวกแล้วก็ ปลอดภัย ยูเทิร์นแบบเก่าๆเนี่ย เพราะตอนนี้รถมันใหญ่ขึ้นน่ะยูเทิร์นแบบเก่าอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยตรงเนี้ยยูเทิร์นหน้าปั๊มคานเทคเขาตะนกอ่ะ อ่า ถ้า สามแยกคลองทรายหน้าอบจอ่ะมาทำยูเทิร์นยกระดับตรงเนี้ยตัวหนึ่งแล้วก็ตรงไทยวัสดุตัวหนึ่งปัญหารถติดจะหายไปเลยนะครับไม่มีเลยจะสะดวก เหมือนท่าจุ้ยเลย มีคนบอกว่าทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ยรถใหญ่ๆอย่างนี้จะยูไม่ได้เพราะว่ามันจะแคบ มันทำกว้างได้นะครับไปดูถนนแถวแถวสนามบินเนี่ยเขาทำรถอย่างนี้สองคันวิ่งได้แล้วทำเป็นสองเลนก็ได้ตรงเนี้ยอ่าเนี่ยหรือว่าจะทำถ้าทำเล็กก็ต้องทำไอ้วงรัศมีวงเลี้ยวแบบนี้ไว้ให้เขาด้วย รถยี่สิบสองล้อก็จะเลี้ยวได้ถ้าทำแบบโบราณมันจะเป็นแบบนี้ก็ทำปล่อยที่ไว้ว่างๆเนี่ยมันก็มันก็จริงๆมันก็ทำได้อะแต่โบราณเขาบอกว่าไม่มีรถยี่สิบสองล้อเขาก็ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้มีแล้วก็ไปแก้ไขได้นะครับ แล้วมันที่บอกว่าต้องใช้พื้นที่มากก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเราทำ รัศมีวงเลี้ยวให้แบบนี้ทำเป็น มันก็จะทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าได้ถ้าทำยูเทิร์นบนพื้นได้ ทางลอดได้ข้างบนมันก็ยิ่งทำได้มากกว่าอีกเพราะทำเสาขึ้นไปต้นหนึ่งไปดูบุรพาวิถีนะครับต้นใหญ่หน่อยทำเป็นสี่เลนได้เลยตรงนี้มันไปบอกคนนะบางทีไม่มีภาพให้ดูก็จะจะไม่เข้าใจนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ามันแคบก็ทำมันเป็นทำมันเป็นสองเลนเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับขยายได้เนี่ยยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาก็ขยายได้ รถมันใหญ่ขึ้น ขยายเป็นแบบนี้ได้ปัญหารถติดจะหมดไปเลยแล้วก็ย้าย ยูเทิร์นออกจากสามแยกทุกแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นแยกสัมผานโรงพยาบาลสองพี่น้องอ่ะแยกคอฟฟี่เวย์แยกเกาะลอย โอ้ยเยอะแยะ เป็นแยกวัดใจอ่ะฉะนั้นต้องยกเลิกนะครับครับสวัสดีครับ